ลองชิมดูนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยผมจะสั่งให้อีกจาน
อะไรคะเนี่ย
หอยลายอบเนยครับ หอยลายธรรมดาเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่านำไปอบเนยแบบฝรั่งเศส ร้านนี้เขาขายอาหารฝรั่ง
อร่อยนะคะ <laughs> ดิฉันจะจำไปให้กุ๊กที่สโมสรทำบ้าง
ลองจิบไวน์ดูนะครับ
ดิฉันไม่เคยดื่มเหล้าเลยนะคะ
ทำไมล่ะครับ ลองทำอะไรที่ตัวเองไม่เคยทำดูบ้างสิ เผื่อว่าชีวิตจะมีรสชาติขึ้น
ผมให้ลูกน้องตามไป ตอนนี้กำลังรับทานอาหารกันอยู่แถวศาลาแดงครับเจ้านาย ผมให้เอี้ยงเฝ้าไว้ เจ้านายจะให้ทำไงต่อครับ
เอ็งคิดจะทำไงต่อได้หรอไวชุน เข้าไปฉุดลูกสาวเข้ามาแล้วคว่ำไอ้หมอนั่นเหรอ
เอางั้นนะเจ้านาย
ชุน
ผมจะไปจัดการให้เถียงเจ้านาย
ไอ้ชุน เอ็งอย่าบ้าละห่ำนักเลยวะ คุณนายเขาจะหัวใจวายตายอยู่แล้ว
คุณต้องนึกถึงลูกให้มากนะคุณเสนี คุณต้องนึกถึงลูกให้มาก
จะเอานึกตอนไหน ก่อนหรือว่าหลังจากที่อุมาถูกมันทิ้ง
คุณศิวนาถนี่พบเห็นอะไรมามากมายเหลือเกินนะคะ จนดิฉันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโง่เต็มที นอกจากบ้านกับวังแล้วไม่เคยไปไหนเลยค่ะ
ตรงกันข้ามนะครับ ผมกลับรู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่เฉลียวฉลาด อย่างน้อยเนี่ยก็ดูใครออกว่าเป็นคนยังไง
คุณเลิศชายนั่นแหละค่ะ
ผู้หญิงหลายคนปลื้มในคำพูดของเขานะครับ
แต่ไม่ใช่ดิฉันแน่ค่ะ
ดิฉันขวางไม่ได้ถ้าคุณจะทำอะไร แต่คุณต้องนึกถึงใจลูกมั่ง
ผมจะต้องพบคุณอีกให้ได้ครับ ไม่มีอะไรจะมาขวางกั้นผมสำเร็จ
แล้วสมบัติของคุณเนี่ย สมบัติที่คุณหามาด้วยความเหนื่อยยาก และยังความอุตสาหะเก็บหอมรอมริบทีนี้ละจะไม่เหลือละ
คุณหนูมาแล้วค่ะ
คุณหนูกลับดึกมาก
งานอื่นไม่มีทำหรือยังไง
อาหารอร่อยไหมอุมา
ทำไมคุณพ่อทราบ อ๋อ แต่คุณพ่อชุนตามลูกเหรอคะ
พ่อจะให้ชุนตามได้ยังไง พ่อรู้ล่วงหน้าเลยว่าลูกมีแผนการจะออกไปไหนกับนายศิวนาถ2 ต่อ 2
ลูกไม่ได้มีแผนการแต่เป็นเพราะ
ตกลงไม่มีแผนการแต่จะไปด้วยกัน คุณเลิศชายก็พูดอะไรกับลูก
นายคนนี้พูดจาหยาบคายไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลย คุณพ่อก็ได้ยินนี่คะว่าเขาพูดจาหยาบคายกับลูกขนาดไหน
เลิศชายก็คงจะคิดว่าเป็นคำชม หรือไม่ก็คำเกี่ยวพาราสีมากกว่าจะตั้งใจหยาบคายกับลูก แต่เผอิญเขาพูดไม่เป็นเท่านั้น
นี่นั่นเหรอคะคำชม <laughs> ลูกฟังแล้วจะบ้าตาย
ผู้หญิงบางคนฟังแล้วอาจจะผสมโรงพูดหยอกเย้าไปด้วย แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่มีชั้นเชิงสักหน่อยก็คงจะโต้ตอบได้ไม่ยาก
คุณพ่อไม่นึกถึงเกียรติของลูกสาวคุณพ่อบ้างเหรอคะ
เกียรติอะไร คือความรู้สึกว่าเราเหนือกว่าเขา เราดีกว่าเขาไม่อยากจะคบค้ากับเขาอย่างนั้นเนี่ย แค่เห็นท่าทีก็ระคายตา แค่ฟังคำพูดก็ระคายหูจะคบค้าด้วยก็เสียราศี อย่างนั้นใช่ไหม พ่อจะบอกอะไรให้รู้มา พี่ชายของพ่อหลายคน ก็บรรดาคุณลุงของลูกนั่นแหละ ก็มีความคิดแคบๆอย่างนี้ ในที่สุดก็เหลือคนให้คบได้ไม่กี่คน แล้วเห็นไหมว่าเป็นยังไง มีแต่เกียรติลมๆแรงๆคนเราจะมีเกียรติหรือไม่มีเกียรติมันอยู่ที่คนอื่นเขายกย่องไม่ได้อยู่ที่เรายกย่องตัวเอง
แต่นายเลิศชายเขาไม่ได้ยกย่องลูก ขอประทานโทษนะคะ และลูกคิดว่าเขาไม่ได้ยกย่องคุณพ่อด้วยซ้ำไป แต่เพียงแต่คุณพ่อไม่ถือสาเท่านั้นเอง
<laughs> ถ้าถือสาแล้วพ่อเป็นฝ่ายเสียประโยชน์โง่หรือฉลาด ในเลิศชายก็รู้เท่าๆกับพ่อ ว่าคนเราคบกันในสังคมก็เพื่อความจำเป็นบางอย่างเพื่อมารยาท แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราคบกันแล้วจะต้องสาบานเป็นเพื่อนตายกันซะเมื่อไหร่ล่ะฮะ แล้วเราก็ไม่เห็นว่าควรจะเป็นศัตรูกันถ้าหากว่าไม่จำเป็น หรือถ้าเป็นแล้วก็ ควรจะซ่อนเอาไว้ให้ดี
คุณพ่อคิดว่าลูกโง่เหรอคะ คิดว่าลูกโง่เหรอคะ
นี่อุมา อุมา ทำไมไปย้อนคุณพ่ออย่างนั้นล่ะลูก ไม่เอานะลูกไม่เอา
ผู้หญิงก็มีข้อเสียอยู่ข้อหนึ่ง คือตัดสินใจด้วยอารมณ์ แค่ผู้ชายพูดจาไม่เข้าหูลูกก็ตั้งข้อรังเกียจไม่อยากจะมองหน้าหรือว่าเฉียดเข้าไปใกล้ แต่ถ้าเป็นคนที่ถูกใจแล้วก็จะไว้ใจอย่างเต็มที่ อุมา ดูคนนะดูที่คำพูดหรือกิริยาท่าทางไม่ได้หรอกนะจะบอกให้ คนที่เราดูออกแต่ไกลเนี่ยไม่เป็นพิษเป็นภัยแก่เราหรอก แต่คนที่เราใกล้ชิดด้วยแล้วยังดูเขาไม่ออกว่าเป็นคนยังไงนี่สิน่ากลัวนะ
แต่คนอย่างนายเลิศชายถ้าเรายอมฟังเขาพูดจาดูถูกเขาคงจะตีราคาลูกต่ำลงไปอีกถ้าลูกคิดจะทำดีกับเขา ก็คือทำให้เขาเห็นว่าเรายอมเป็นเบี้ยล่างเขาเท่านั้น แล้วคนอย่างเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานถึงขนาดเนี้ยเขาคงไม่ยอมเสียเปรียบใครง่ายๆหรอกค่ะ มีแต่จะได้เปรียบเราแล้วเราก็ยอม
การทำดีกับใครไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมเป็นเบี้ยล่างเขา แต่หมายความว่าเราจะต้องเอาน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก หากมีสิ่งใดที่เราได้ประโยชน์จากเขาเราก็ทำ ถ้าไม่ได้ประโยชน์เราก็ระวังเอาไว้อย่าให้เสียประโยชน์เท่านั้นเป็นพอ แต่ถ้ามีอะไรในใจแล้วแสดงออกมาจนหมด ไม่ว่าจะรักใครเกลียดใครซ่อนเอาไว้ไม่ได้เลย ก็เท่ากับเป็นคนโง่คนฉลาดกว่าก็ปั่นหัวตามสบาย ยิ่งถ้าเขารู้ว่าเรารักเราชอบ เขาจะเอาประโยชน์จากเรา จำใส่หัวไว้ ผู้ชายอย่างเลิศชายเนี่ยมีอันตรายสำหรับผู้หญิงอย่างลูกแน่ เพียงแค่พูดกันครั้งเดียวก็หนีไปร้อยโยชน์พันโยชน์แล้ว คนที่ดูออกง่ายอย่างนี้ไม่น่ากลัวหรอก คนที่น่ากลัวกว่ายังมี
ฉันว่า เราไปทานข้าวกันดีกว่าอ่อนคงจะตั้งโต๊ะเสร็จแล้วล่ะค่ะ คุณเสนีคะ ไปอุมาลูกสิลูกไปทานข้าวกันแล้ว
ลูกไม่ชอบวิธีการของคุณพ่อเลย ยอกย้อนซ่อนเงื่อน มีแต่เล่ห์เหลี่ยมอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครล้มอีกคนก็ยืนมองอย่างเลือดเย็น
อุมา
ถ้าใครทำอย่างนี้ได้ก็ถือว่าเป็นคนที่ไม่มีชีวิตจิตใจ
นั่นแหละนั่นแหละคือลูกที่ต้องเป็นอย่างนั้นล่ะ
คุณพ่อ
อุมา ลูกจะต้องสืบทอดการงานของพ่อนะจำเอาไว้ ต้องเป็นลูกและนิสัยอย่างลูกไม่ใช่อำนาจ
คุณเสนี
อย่างที่ฉันพูดนะ
คุณหมายความว่ายังไงนะคะ อำนาจเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวของเรานะเขาต้องทำงานแทนคุณ
แล้วคุณเลี้ยงดูอำนาจเป็นคนยังไงคุณคิดว่าเขาจะทำได้เหรอ
ทำได้ค่ะ เขาเป็นลูกชายของเรา ส่วนอุมาเนี่ยต้องช่วยฉันทำงาน ไอ้งานซื้อขายทองซื้อขายที่ดินเนี่ย งานอย่างเงี้ยไม่ต้องมีเสมีแซง ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ซื้อไม่ขายไม่ต้องมีนอกมีในต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง
อุมา เตรียมตัวต้อนรับคุณเลิศชายเวลาเข้ามาหา พ่อจะชักชวนให้เขาเป็นแขกพิเศษของสโมสรเรา ยังไม่ต้องเป็นสมาชิกจนกว่าเขาจะพอใจ ส่วนลูกชายเจ้าสัวกิมใส เขาเป็นหนุ่มสังคม เชื่อถือยาก อย่าไปสนิทสนมด้วยให้เปลืองตัว ลูกยังอ่อนต่อโลกมากนักเมื่อเทียบกับเขา
แง้มมองผ้าทองผืนน้อยเรียงร้อยหลากหลายทอดใจนึกภาพ